สวัสดีค่ะ ทุบสถิติอีก ราคาทองวันนี้ สิบสาม มกราคม ปิดตลาดพุ่ง ห้าร้อย บาท ทองแท่งทะลุ หกจุดแปด หมื่น รูปพรรณแตะ หกจุดเก้า หมื่น ราคาทองวันนี้ สิบสาม มกราคม ปิดตลาดพุ่ง ห้าร้อย บาท จากระดับปิดเมื่อวานนี้ สิบสอง มกราคม สมาคมค้าทองคำประกาศราคาทองในประเทศวันนี้ สิบเจ็ด รอบ โดยรวมแล้วราคาเพิ่มขึ้น ห้าร้อย บาท จากระดับปิดตลาดเมื่อวานนี้ โดยราคาทองคำแท่งขายออกอยู่ที่ หกหมื่นแปดพันสองร้อย ส่วนทองรูปพรรณขายออกอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาทองวันนี้รูปพรรณ หนึ่ง บาท รับซื้อ หกหมื่นหกพันเจ็ดร้อยสามสิบสี่จุดสามสอง บาท ขายออก หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาทองคำวันนี้ หนึ่ง บาท หกหมื่นเก้าพัน บาท ราคาทองคำวันนี้ สอง สลึง สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย ราคาทองคำวันนี้ หนึ่ง สลึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบ ราคาทองคำวันนี้ครึ่งสลึง เก้าพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท ราคาทองคำแท่งวันนี้รับซื้อ หกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อย บาท ขายออก หกหมื่นแปดพันสองร้อย บาท ราคาทองคำต่างประเทศ สี่พันห้าร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ต่อออนซ์ ขอบคุณ Today Line ค่ะ